ในบ้านเราครับความเคลื่อนไหวล่าสุดครับของโมโตจีพีครับมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกปรากฏว่าบ้านเราที่บุรีรัมย์ก็มีกระแสข่าวเหมือนกันว่าเฮ้จะจัดได้ไหมเดือนมีนาเนี้ยยังไงครับพี่
ครับ
ดีไหมครับท่าน
ช่วงเวลาที่เราจัดตามโปรแกรมคือ 20 21 และก็ 22 มีนาคมนะครับ
นั่นสิครับนั่นสิครับคุณตั้ม
ซึ่ง คือตอนนี้แบบโลกทั้งโลกอะโซนภูมิภาคเนี้ยเขาถามกันหมดนะฮะ
ครับ
โตเกียวมาราธอนมันไปแล้วครับ
โตเกียวมาราธอนนี่ 30,000 กว่าคน 40,000 คนหายวัดไปเลย
ใช่ครับนี่คือหนึ่งใน bookmark ของโลกการวิ่งนะครับหายไปแล้วครับหายจากปฏิทินไปแล้วด้วยโรคนี้นะครับดังนั้นก็ต้องอยู่ดูต่อว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าหลายประเทศเองก็อ้าวคุณมาจากไทยใช่ไหมคุณมาจากไต้หวันใช่ไหมฮ่องกงใช่ไหมมีมาจากจีนใช่ไหมญี่ปุ่นไม่เข้า
ถูกต้อง ใช่ นี่ไง
มันถึงขั้นนี้ไปแล้ว
นี่ไง
แต่พอไปถามทางด้านคุณเนวินชิดชอบคุณเนวินชิดชอบก็ผม
เป็นไงฮะ
ก็เข้าใจนะครับเหมือนกับว่าท่านก็คงตอบในมุมของคนจัดในประเทศไทย ก็ยืนยันว่ายังไม่เลิก
ทุกอย่างยังคงกำหนดเดิมไม่มียกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดครับ
ครับ ครับ
พี่เนพูดอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
ชัดเจนว่าเรายังจะจัดการแข่งขันโมโตจีพีสนาม2นะของเราคือสนาม2
ใช่ครับถามคุณเนวินคุณเนวินตอบแบบนี้
แบบนี้
แต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเวลาที่จะถึงเนี่ยก็จะมีการประเมินสถานการณ์อีกทีนึงกับดอน่าดอน่าคือใครฮะ
เจ้าของลิขสิทธิ์การแข่งขันโมโตจีพีครับ
ครับซึ่ง
บริษัทดอน่าสปอร์ต
คนนี้เนี่ยแหละฝ่ายองค์กรนี้แหละจะเป็นคนชี้ชัดว่าเลิกไม่เลิก
ถูกต้องฮะ
นะครับก็คงจะต้องไปคุยกันต่อว่าเลิกไหม
แต่ด้วยความเคารพครับดอน่ากับโมโตจีพีนี่คือสิ่งที่มันสุดยอดอยู่แล้ว
ครับ
โมโตจีพีนี่มันใจเกินร้อยใจไม่เกินร้อยเนี่ยแข่งไม่ได้ขับไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นเชื้อแค่นี้โมโตจีพีบอกเด็กๆคิดว่าอย่างนั้นนะ
จริงเหรอ <laughs>
ขนาดซัดกันขนาดนี้ไม่กลัวเลย
ก็ไม่อันนี้มันควบคุมได้ <laughs> อันนั้นเนี่ยโอ้เดี๋ยวว่ากัน
ก็ควบคุมได้ไทยก็ควบคุมได้ตอนนี้
ก็รอดูนะครับจริงๆก็ ไม่อยากให้เลิกหรอก
ไม่อยาก
ไม่อยากหรอกอยากให้คนก็รอดูกันบัตรเบิดก็ขายดิบขายดี
เลย โอ้โห แล้วคุณดูไฮไลท์มุปีที่แล้วโอ้โหมันจริง
จำได้ไหมตอนที่เราเสนอข่าวว่าแบบเปิดขายที่เซเว่นอ่ะเท่าไหร่5 นาที
ปรึบ
ยังกับยิ่งกว่าคอนเสิร์ตพี่ตูน <laughs> โอ้เดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตพี่ตูนยังขาย 2 วันนะนี่แบบเฮ้ยอะไรเนี่ย5
ไม่เอานะ
นาทีเองเหรอมอเตอร์จีพี
โตเกียวมาราธอน 40,000 คนที่แห้ว
ใช่ครับ
งานนี้นะฮะประมาณ 150,000
ครับ หนึ่งในนั้นนั่งอยู่นี่ด้วยป่ะ
ผมไปอังกฤษ
อ๋อ ครับผม
ยังกลัวอยู่เลยนะฮะคือ
ว่าเขาจะให้เข้าไหมฮะ
วีซ่ามันผ่านไปเรียบร้อยแล้วปัญหาคือบินไปกลัวโดนส่งกลับเหมือนกันเนี่ย
โอ้โหไม่ไอ้ส่งกลับแบบไม่เท่าไหร่กลัวมันกักไม่เฉย
โอ้นั่นกักหมด
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดการรับชมเรื่องราวสนุกๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโอยังมีคอนเทนต์มากมายให้คุณได้ติดตามครับ